สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับพี่น้องหรือท่านใดกำลังมองหารถครอบครัวนะครับ ก็อยากให้มา ลองชมคันนี้ดูนะครับเป็น Crv Gen หนึ่ง นะครับ รถสีดำนะครับสภาพเดิมๆนะครับ เปลี่ยนล้อมาให้หน่อยนะครับเพื่อความสวยงามยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับใช้งานได้อีกนานเลย รถคันนี้นะครับเปิดมาในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับค่อนข้างจะสวยงามนะครับเจ้าของดูแลไว้ดีมากๆรถอยู่ที่อ้อมน้อยนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ลองมาชมรอบๆรถดูก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปิกนิกนะครับเป็นรถขนาดครอบครัวหรือที่เรียกว่า SUV นั่นแหละครับเป็นรถแบบต้นๆเลย ก็ถ้าใครชอบนะครับลองมาดูดูนะครับว่าจะถูกตาถูกใจหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใคร ถูกใจก็เช็คกับคนที่บ้านเลยนะครับเธอชอบหรือเปล่าแบบนี้ภายในเดิมๆนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่เบาะก็สามารถจะปรับแต่งได้หลายรูปแบบนะครับเป็นรถนอนก็ได้เป็นรถนั่งก็ดีนะครับขนของก็ได้นะครับข้างหลังก็ขนของได้เยอะที่สำคัญข้างบนก็ยังขนของได้อีกนะครับส่วนหลังคาจะมีแล็กอยู่นะครับ ก็สวยงามครับเหมาะสำหรับการเอาไปใช้ในครอบครัวนะครับ โอกาสที่จะเจอรถราคาแบบนี้สภาพนี้ ค่อนข้างจะยากนะครับเจ้าของเขาไม่ค่อยปล่อยมานี่เขาดูแลไว้อย่างดีเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ ลองศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ครับใน Crv Club เขาจะมีเทคนิคต่างๆมีคนที่ใช้งานจริงมารีวิวมาคอยช่วยตอบปัญหานะฮะ แม้กระทั่งใน YouTube ก็จะมีช่างเก่งๆมีคนที่มีความรู้เรื่องรถเขาก็มารีวิวการใช้งานนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราสนใจเราก็ต้องตัดสินใจครับรีบโทรหาเจ้าของเลยนะครับไปชมไปทดลองขับแล้วจากนั้นก็จะรู้ว่าเราชอบหรือเปล่านะครับ แต่ที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับรถสภาพนี้ในราคาแบบนี้ถึงมันจะหลายปีมาก่อนแล้วแต่ก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเขาดูแลไว้ค่อนข้างจะดีมันไม่เหมือนกับรถที่ใช้ทิ้งใช้ขว้างนะครับ โอเคนะครับรถสวยๆแบบนี้สำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่มีรถที่ถูกใจนะครับก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับ สะสมเงินไว้นะครับ เวลามีรถที่ถูกใจมานะครับก็จะสามารถจัดการจัดซื้อได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ก็สวยงามนะครับใครที่ชอบก็ต้องไปดูไปชมไปทดลองขับนั่นแหละครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับพี่น้องในการที่จะเลือกหารถที่ดีมีคุณภาพไว้ใช้งานนะครับในราคาที่ไม่แรงนะครับ รถที่มันราคาแรงๆผมไม่เอามานะครับก็อยากให้พี่น้องได้เห็นได้มีโอกาสเจอรถที่มันน่าใช้ครับจะได้เอาไปใช้อย่างประหยัดประหยัดกันนะครับกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เจอรถสวยๆที่เหมาะกับทุกคนนะครับยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านได้รถที่ถูกใจเอาไว้ใช้งานกันนะครับ